สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Achi อีกแล้วนะคะ กับยังคงเป็น iPad เหมือนเดิมนะฮะ ก็เบาเสียงเพลงสักเล็กน้อย โอเค วันนี้เราจะเคลียร์เมมมือถือให้เสร็จนะคะ แล้วก็ mission วันนี้คืออะไรในข้อไก่ mission วันนี้คือ อาหารไก่ ไก่จ๋า มีกล้วยมาฝาก Come on baby โอเค สวยเนาะ ใหญ่กว่านี้ธรรมชาติก็สวยใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีกล้วยนะกล้วยน้ำว้ามาลอง มาแล้ว ไก่จ๋า เรียกได้ว่าเป็นแม่ไก่หรือเปล่าไม่รู้ อายุ กล้วยนะจ๊ะกล้วยไหมจ๊ะ แวะมาแล้ว กล้วยเยอะๆเลยจ้า ไม่ใช่วันนี้คือให้อาหารไก่ สำเนียงแบบคนนนทบุรี หั่นมา4 ลูก ประมาณนี้ กล้วยไหมจ๊ะกล้วยไหมจ๊ะแซลมอนจะกินกล้วยมาเร็วมาเร็วลูกมาเร็ว กินกล้วยกัน เก่งมากค่ะ กิจกรรมเฮเดของดิฉัน เดย์ที่อะไรนะ เดย์ที่ดู ก็ดูน้องไก่กินอาหารกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยว ไปเรื่องแรกแป๊บนึงอาจจะไป ร่อนมุกแถวนั้นก็ตามสบายอาชีไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้รอ อร่อยไก่ไม่ได้บอก ฉันสัมผัสได้ด้วยใจ ไก่มอง เธอถ่ายฉันอยู่หรือเปล่า หมดแล้วจ้ะ และนี่คือ วิธีอุ้มน้องอย่างง่าย น้องชื่อ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ คือที่จริง น้องไก่อ่ะ มีชื่อทุกตัวเลยเพราะว่าเจนตั้งชื่อไว้ก็ How to กอดไก่ด้วยความรัก แต่ว่าอุ้มน้องได้แต่อย่าอุ้มน้องนานเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะเหมือนแบบเปื่อยมือ ไหนลองอุ้มอีกตัวหนึ่งก่อนจะปิดคลิปไปแล้วก็เจอกันซีหน้านะคะ
ไอ อยากให้ระวังหน่อยไหม
วิมีน้องที่เป็นแบบรองเท้าด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปดูมาก่อนว่าน้องชื่ออะไร Wednesday หรือเปล่า มันอ้อย นี่ เดี๋ยวขอไปจดโน้ตก่อนนะว่าน้องชื่ออะไร มีน้องแบบ เขามีรองเท้าแต่ ตอนนี้น้องคนนี้เขาไม่ค่อยอยู่คนเท่าไหร่ แต่น้องคนตะกี้จะแบบ ซีกับคนเยอะสุดโดยเฉพาะเจน เนี่ยนะคะ Hey there in real life ไปกับ Achi ใช่ ถึงจะเป็นฟาร์มน้องก็ตาม แต่เราก็เหมือนฟาร์มตัวเอง Okay, today is Tuesday, 21 October 2025, around now at 5:09 a.m. Earth at Second Wife Farm, Lovely Gen Home, Hangdong, เชียงใหม่ City Real Fantasy World and see you soon in the next scene. Achi mestories เนี่ยเจอกันตอนหน้านะอ๋อไก่จิก แสดงว่าไก่รักแล้วนะ แสดงว่าซีแล้ว แต่เป็นคนอย่ามาจิกเลยนะ ไม่น่ารัก เจอกันจ้า วิ่ง ยังไม่ถึง8 นาที ชอบเลข8เพราะเราเกิดวันที่8ไง แกบอกทำไรนะ เร็ว มาใกล้ๆกล้องมาเร็ว หนูมาแล้วลูก อู้ เคสไม่รับ แต่เจนอ่านมา เขาบอกว่าไก่สามารถจดจำหน้าคนได้100คนเลยนะ เริ่มแรกฉะนั้น เราเป็น1 ใน 100 <laughs> ที่จริงน้องฝึกได้น้องเทรนได้นะ น้องก็คือชีวิตชีวิตหนึ่งเหมือนกับเรานั่นแหละ เธอลองไปใช้กับสรรพสัตว์ ทั่วโลกนี้ดู เจอกันนะจ๊ะ